สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับช่องน้องไฟนะคะ สำหรับคนที่ถามเข้ามานะคะว่า พอร์ตนะคะเราทางเราซื้อมาจากไหนนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแป๊บนึงนะคะ จะได้เห็นชัดๆถอดยังไงเนาะ อันนี้นะคะตัวนี้นะคะเรา สั่งซื้อจากโรบินสันนะคะ จากโรบินสันนะคะโรบินสัน101ค่ะ ตอนนั้นเราไปซื้ออยู่ในราคาเท่าไหร่นะคะ
190 บาทครับผม
190 บาทนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่องเสียบSD นะคะ SD card ใช่ไหม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีเป็นแบบนี้นะคะหนูก็จะไม่รู้ความรู้เกี่ยวกับด้านนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรยังไงยังไงก็ส่งต่อให้ตากล้องมาอธิบายนะคะ รู้แค่นี้จริงๆค่ะ
เอาละครับผมตอนนี้ก็พบกับผมไฟเออร์แบ็กไว้นะครับผมคืออย่างนี้ครับผมคือมีน้องครับผมถามผมว่าพี่ไอพอร์ตเชื่อมต่อที่พี่ใช้ ออกจากกับโน้ตบุ๊กนะครับผมเนี่ยออกจากโน้ตบุ๊กนะครับคือโน้ตบุ๊กผมมันมีพอร์ตเชื่อมต่อแค่3อันนะครับผมมันมีแค่3อันแล้วทีนี้มันไม่พอครับผมคือมันต้องใช้กับเมาส์แล้วก็แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดด้วยนะครับผมมันก็เหลือแค่พอร์ตเดียวถ้าเกิดเราเสียบไอ้นี่เข้าไปแล้วมันก็ พอร์ตก็เต็มไม่สามารถพอร์ตเสียบอย่างอื่นได้อีกนะครับผมเราก็เลย ซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับผมเนี่ย ตัวนี้นะครับผมเนี่ย ซื้อมาผมก็จะมีพอร์ต ตัวนี้นะผมจะเป็นพอร์ต USB 2.0 นะครับผมเนี่ยเป็น 2.0 นะครับผมเราซื้อมามันจะมี3รูนะครับผมเพื่อที่เรามาใช้เพิ่มพอร์ตนะครับผมสำหรับการเชื่อมต่อนะผมคือของผมมันไม่ได้เป็นคอม PC นะครับผมคือคอมเนี่ยมันจะมีพอร์ตด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับผมแต่ของผมมันมีแค่3พอร์ตเองเท่านั้นนะผมก็เลยต้องซื้อมาเพิ่มนะครับตัวนี้ซื้อมาในราคาตามที่บอกไปผม190 บาทที่
โรบินสัน 101ค่ะ
โรบินสันนะ ครับผมหรือถ้าเกิดใครอยู่สาขาไหนก็สามารถไปซื้อได้เป็นของโรบินสันนะผมลองเดินหาเลือกซื้อดูได้นะผมเนี่ย คือมันเป็น 2.0 นะครับคือถ้าเราเสียบอันนี้เป็นอะไรแม่การ์ดของเรานะครับผมเนี่ยเขาเรียกอะไรอะแฟลชไดรฟ์อะไรผมก็ไม่รู้นะครับผมเนี่ยไอตัวเนี้ยเป็น 3.0 นะผม
ลองโชว์ให้ดูชัดๆหน่อยค่ะ
นี่ครับผมเนี่ย 3.0 นะครับผมสามารถเสียบด้วยกันได้เสียบได้แต่ว่า ความเร็ววิ่งจะวิ่งแค่ ความเร็วที่เป็น USB 2.0 นะครับผมจะไม่ได้วิ่งแรงเท่ากับ 3.0 คือมันจะ drop ลงมานะครับผมถ้าเกิดใครที่มีงบเยอะกว่านี้ก็ซื้อเป็นพอร์ตเชื่อมต่อของ USB 3.0 ก็ได้นะครับผมคือผมซื้อตัวนี้มาแค่ผมไม่ได้ใช้อะไรแค่เอามาต่อ เมาส์แล้วก็ คีย์บอร์ด แค่นี้นะครับผม คือจะให้เหลือพอร์ตนะครับผมจะให้พอร์ตตรงโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเหลือเพื่อที่เราจะสามารถเชื่อมต่อกับอย่างอื่นได้นะครับผมเนี่ย ก็สรุปคลิปนี้คร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้นะผมคือมีน้องก็ผมถามในคอมเมนต์เข้ามานะผมก็เลยทำคลิปบอกให้น้องไปนะผมเนี่ย ก็รูปทรงก็อยู่ประมาณนี้ผมก็มีสายแค่นี้เอง
สายยาวไหมคะ
ไม่ยาวผมเนี่ยสายนะครับผมอยู่ที่
ก็พอดีกระทัดรัดพอดี
ครับผมน่าจะไม่ถึง1 เมตรครับผมถ้าเกิด1 เมตรจะอยู่ประมาณนี้ไม่ถึง1 เมตรนะครับผม เนี่ยแค่นี้เอง หรือใครที่ใช้ เป็นคอม PC ก็สามารถซื้อไปต่อเพิ่มได้นะผมอยากมีพอร์ตเยอะๆก็สามารถซื้อเข้าไปได้ครับผมเนี่ย
มันมีสีอะไรบ้างคะตอนที่เราซื้อ
มันมีแค่สีดำครับผมมีแค่สีดำ มีแค่สีดำสีเดียวนะผมหรือใครที่ อยู่ไกลจากโรบินสันก็หาสั่ง ซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นเหมือนผมสามารถซื้อรุ่นไหนก็ได้นะผมที่เพื่อนๆอยากจะใช้นะผมก็อยากบอกว่าคือมันใช้ได้ใช้ดีอยู่นะผมเห็นราคาถูกๆนี้คือมันใช้ได้สามารถเชื่อมได้ผมต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับผมเนี่ย เมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับผมเนี่ย แล้วก็พอผมต่อไปแล้วผมพอร์ตผมก็จะเหลือทั้งหมดอีก3ช่องนะครับผมเนี่ยสามารถเอาอย่างอื่นมาเพิ่มได้ครับผมเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดถึงเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝาก
ขอดูอีกหน่อยค่ะมันหน้าตาเป็นยังไงคะ
ดูหน้าตาหน่อยครับผมอ่ะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ย
โอเคค่ะ
นี่นะครับผมเนี่ยแล้วก็สายนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเนี่ยถ้าใครอยากจะซื้อรุ่นของผมประมาณนี้ครับผมเนี่ย เอาละผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะผม ยังไงก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย